ก็ดัง มันก่อไฟนะครับ ผมจะพูดติดลาวนิดหน่อยครับว่าผมอยู่แถบอีสานนะครับ ดังไฟ ดังไฟ มันดังแปลว่าก่อนะครับ ดังไฟ ดังไฟแปลว่าก่อไฟนะครับ ไม่งั้นก็ดังแปลว่าจมูกนะครับ ซึ่งมันเป็นภาษาอีสานตอนบนนะครับ เราจะใช้คำแบบนี้บ่อย มันก็เลยทำให้เราหลงนะครับ ตอนนี้เราอยู่เทือกเขาภูพานนะครับ <laughs> ตอนนี้ก่อไฟติดแล้วนะครับ
ยังไม่ติด
ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับ
มีแค่หญ้า
เราจะหาไม้เล็กๆ ใส่ไฟเพื่อให้ก่อขึ้นมาเป็นไฟได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องเซฟความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ
ระดับ 2 ไม่ได้เหรอครับ
ได้นะครับ อันนี้มากับน้องนะครับ เรามาเที่ยวป่ากันนะครับ เราชอบอะไรที่ว่า survivor survival ภาษาอังกฤษแปลว่า survival ส่วนถ้าภาษาไทยก็เขาเรียกกันว่าเอาชีวิตรอดนะครับ survival survival อะไรประมาณนี้นะครับ
เราเริ่มติดไม้แล้วครับ
ส่วนห้วยอะไรเรามาหมด คือเรากะว่าจะมาตั้งแคมป์ในป่าแบบเป็นอุทยานอะไรแบบนี้ แต่เผอิญนะครับ เราเดินเพลินไปหน่อย มันก็เลยทำให้เราไปหลงป่านะครับ ซึ่งเราหลงอยู่น่าจะลึกมาก ที่การหลงป่านะครับ เวลาเราเจออะไรเราต้องเดินไปทางทิศตะวันออกนะครับ
ถ้าเจอหมีอะไรนี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ
ใช่นะครับ
ไม่งั้นก็งูครับ
เราจะทำประมาณ 3 คลิป 3 EP นะครับ EP แรกเราจะต้มมาม่ากินก่อนนะครับ EP ต่อไปเราจะเริ่มล่าสัตว์ป่านะครับ เราว่าน่าจะได้พักพิงอยู่ป่านี่นานเลยนะครับ นานพอสมควรนะครับ
น่าจะเป็นเดือนนั่นแหละครับ
ครับ ส่วนน้ำมันจะมีลำห้วยที่อยู่ห่างจากตรงที่เราพักอยู่นี่ประมาณ
3 กิโลครับ
10 กิโลเมตรนะครับ 10 กิโลได้ ต้องปีนเขาขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยต้องให้แบ่งคนไปนะครับ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆ จนถึงเวลานอนนะครับ
พวกเรานี่ก็ต้องมีเซฟตี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆ นะครับ
เอาฟืนใส่ละ ห้าวนะ
อันนี้ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ
จะห้าไปเลย อยากที่ห้าพัฒนาออก
เคลียร์ฟังที่ห้อง เคลียร์ตรงนี้ด้วย นี่นะครับ
นี่เราต้องตัดโคนๆแถวๆรากนะครับ
นี่นะครับ
ไม่งั้นมันจะทิ่มหรือแทงเราได้นะ
เราต้องหากิ่งไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ไฟเราเริ่มติดกับไม้แล้วนะครับ มันจะทำให้ไฟลุกขึ้นมาได้นะครับ
ห้าไม้ใส่ไปเรื่อยๆเลย
เราต้องทำแนวกันไฟเพื่อที่เอาไว้นั่งกินข้าวกินอะไรประมาณนี้นะครับ
มีไม้ใส่
เนี่ยครับ
โอ้ทุกคนครับนี่มันลูกอะไรครับ
โอ้โหลูกอีลุมปุมเป้า
ใครรู้ บอกผมด้วย แถวนี้ก็ไม่มีต้นมันนี่นา
อันนี้ก็เป็นเสียงของท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อยู่ในเมืองสัมผัสแบบนี้ไม่ได้นะครับ
นี่เรา ทุกคนครับนี่ผมก็ลองผ่าดูแล้ว ดูครับ เหม็น มีว่าไปที่
<laughs> นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ก่อไฟไปเรื่อยๆ
ยิ้มแนะนำตัวเข้าเราปีซีได้ใช่ไหม
ดีครับ ผมชื่อทีมนะครับ เอาชีวิตรอดในป่านะครับผมชอบการเอาชีวิตรอดนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นป่าเต็งรังป่าดิบชื้นนะครับคือป่าที่นี่มันจะไม่รกมากแต่มันจะโล่งโล่งแบบมีทางมีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็มาไกลมากนะครับ
ที่มันมีทางนะครับเพราะว่าสัตว์ป่ามันเดินบ่อยครับ
ตอนนี้เราจะต้มมาม่ากันนะครับ อันส่วนห้วยส่วนหม้อกาอะไรเราไปเจอจาก ซากอัน หมู่บ้านเก่านะครับมันเป็นหมู่บ้านในตำนานอะไรประมาณนี้แบบโบราณโบราณอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้พวกผมก็ล้างมาแล้ว
ซึ่งมันเกิด แบบว่าปลดอยากอะไรประมาณนี้เขาก็ เลยหนีเข้ากรุงเทพกันนะครับหนีเข้าไปในเมืองนะครับซึ่งเราก็ยังอยู่ในป่าอยู่นะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนะครับ นี่นะครับ ป่าดงดิบมากนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนก่อไฟเสร็จนะครับ ขอบคุณครับ